สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบหก แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็น คูโบต้า L สามหกศูนย์แปด SP คันนี้สภาพสวยๆเลยครับคันนี้ พร้อมใช้งานครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ รถเครื่องเดิมๆเลยครับผม เพิ่งได้มาวันนี้ครับ อุปกรณ์ดันหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้าใบยี่สิบสองครับผม ตราช้างครับ ใบสวยๆเลยครับ วันนี้ก็จะมีโรตารี่มาด้วยครับ โรตารี่เป็น ซี ซี ที ครับผม เจริญชัยแท็กเตอร์ สวยๆครับผม ตอนนี้ก็พร้อมใช้เช่นกันครับ ไม่ผุครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ดอกยางยังเหลือเยอะทั้งสี่เส้นนะครับผม แต่ว่ายางหลังก็มีแตก บ้างนะครับผม ตามอายุการใช้งานยางตั้งแต่พร้อมรถครับ เลขไมล์มาน้อยครับคันนี้ครับผม หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องไม่เขกไม่อะไรครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม คันนี้รถบ้านเดิมๆเลย ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกวันจันทร์เจ็ดกิโลครับผม สินค้าเป็นขายสดนะครับ หรือไม่ลูกค้าเป็น ถ้าถ้าลูกค้าเป็นสมาชิกธกสก็สามารถ เข้าไปคุยกับธกสได้ครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ สวัสดีครับ